มื้อนี้นะคะ นิชาสิพามาเบิ่งทุ่งข้าวที่นิชามาดำนา เห็นบ่คะ ที่เคยมาดำนาน่ะค่ะ แต่ว่าตอนนั้นมีน้ำนะคะ หลายมื้อที่แล้วนะคะ เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้ว แต่ว่าตอนนี้นะคะ เบิ่ง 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 บ่มีน้ำเลยค่ะ ข้างหลังบ่มีน้ำเลย เห็นบ่คะ น้ำบกเลยค่ะ โอ้ย เป็นตาเหลือโตนข้าวแฮง เห็นบ่คะ น้ำบก บ่มีน้ำในข้าวเลยนะคะ นิชาก็สิพามาเอาใจซอยค่ะ ขอให้ข้าวมีน้ำมีในเนาะค่ะเนาะ พอได้กิน พอได้เป็นออกฮากออกฮวงนะคะ นี่นะคะ มาเอาใจซอยนิชาเนี่ยค่ะ ขอให้นิชาน่ะนะคะ ขอให้ข้าวอยู่นี่งามเนาะ ขอให้ข้าวอยู่นี่นะคะ ขอให้ข้าวอยู่นานี่งามนะคะเนาะ เพราะว่าพวกเฮามาดำไว้ก็อยากได้ผลผลิตนะคะ อยากให้ผลผลิตของข้าวน้ำท่าปลาปีนี้ดีงาม ตอนที่มาดำก็พอสิมีน้ำอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เบิ่งติล่ะค่ะ แห้งแฮงค่ะ แห้งแฮง แห้งแล้งแฮงนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ แล้งอีหลีค่ะ บกเบิดแล้ว แต่ว่ามื้อนี้นะคะ ได้ยินเสียงฟ้าอยู่ค่ะ ได้ยินเสียงฟ้าอยู่ ฮ้องหลายเทื่ออยู่ แล้วก็อึมครึม นิชาก็คิดว่า ฝนฟ้าคือเทวดา คือฝนฟ้าเทวดาเพิ่นคือสิเมตตาอยู่ดอกนะคะ มาดำก็เทิงเมื่อยเทิงง่อนหน้า เบิ่งติล่ะ ยังบ่ทันออกหลืบไหมหลืบหยังอยู่ ทาแป้งก็บ่เข้า เพราะว่าตั้งใจมาดำนานะคะ เต็มที่เนาะ ก็อยากให้นาของเฮานะคะ มีข้าวน้ำท่าปลาที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ฝนตกลงมาแหน่เด้อค่ะ เทวดา เฮ็ดให้ฝนตกลงมาเพื่อสิให้ข้าวเฮาออกฮากแล้วก็แตกยอด เพื่อสิให้ข้าวเฮาออกฮากแล้วก็แตกยอดนะคะ มื้อนี้มีลมนะคะ เบิ่งนะคะ นี่เบิ่ง เบิ่ง มื้อนี้มีลมนะคะ ตอนแลงๆ 6 โมงแลงไปแล้วค่ะ มีลมนะคะ คิดว่าฝนอาจสิตก นี่ ขอบอกเลยนะคะ ว่าฝนอาจสิตกนี่ ขอให้ตกลงมาเนี่ยนะคะ เพราะว่านิชาก็อยากเป็นข้าวคอยฝนนะคะ เพราะว่าอยากให้ฝนตกลงมา อยากให้มีน้ำในไฮ่ในนา ชาวนาของเฮาสิได้ข้าวงามๆ จับฮากจับหยังแล้วก็ถอดยอดเนาะ เฮาดำไว้หว่าง 2 อาทิตย์ที่แล้วเป็นจั่งใดคะ ข้าวยังงามอยู่นะคะ ข้าวดำนี่นะคะ สิสู้แล้งสู้ฝนแฮงนะคะ เขาสิบ่ตายง่ายๆค่ะ ถึงแล้งเขาก็สิบ่ตายง่ายนะคะ เพราะว่าเขามีความแข็งแรงแล้วก็เป็นกลีบ แต่ว่าคันเจอน้ำหลายๆแล้วมีบักหอย อันนี้ก็สิเฮ็ดให้เขาถืกบักหอยกินได้หรือกัดต้นได้นะคะ แต่ว่าเฮาก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันหลากหลายนะคะ เพราะว่าบักหอยเชอรี่นี่ก็เป็นที่ต้องการของตลาด เฮาก็เก็บไปขายพร้อมเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาของเฮานะคะ นิชาก็เอามาให้เบิ่ง โอ้ย งดงามแฮงค่ะ สิบอกให้ นี่นะคะ เป็นนาโนนที่กับนาท่ง เป็นนาโนนที่เฮามาดำมา 2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่มาดำตากแดดตากนายเมื่อยจนว่านะคะ ลูกชาวนาเมื่อยส่ำใดก็ต้องอดทนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นนาของพวกตาเฮาเนาะ นี่เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ บรรยากาศ เบิ่ง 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 ตอนแลงๆนะคะ นี่บรรยากาศตอนแลงๆ